สบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saolaotai konkaiban คือเก่าเนาะตอนนี้นั่งก็อยู่ที่สวนนาบ้านไต่บ้านดอนด้งเนาะซึ่งมื้อนี้สิมาพัดเขานะพี่น้องก็คือห้องทองตอนเช้าด้วยกัน กินข้าวกับขัวไข่ แล้วก็เจียว เอ่อน้ำปลาซอยบักพริกดิบใส่บีบบักนาวใส่เนาะแล้วก็ซอยผักหอมใส่น้อยๆหนึ่งแซ่บบ่พอพอสบายดีท่านผู้ชมแน่
สบายดีท่านผู้ชม มากินข้าวนำกันเด้อ
มื้อนี้เนาะ
ห้องท้องก่อนมื้อนี้
กะสิพาพี่พาน้องมาเบิงเส้นเก่าเส้นเคยแหน่เนาะนางเอกช่วงนี้ก็บ่ได้ออกทริปไปถ่ายคลิปไกลๆเลยเนื่องจากว่าเป็น
มาหน่อยกินข้าว
เป็นแม่ค้าออนไลน์เนาะแล้วก็
ข้าวมาผัดข้าวเนี่ย
มันไปไสไกลยังบ่ทันได้แล้วก็หนึ่งมาก็ เวลาต่างๆเนาะเฮาหมกมุ่นอยู่กับการขายเครื่องก็เลยบ่ค่อยได้ลงคลิป แล้วก็ เอฟ ซี บางคนเนาะก็ น่าจะแบบว่า
กินข้าวหน่อย
กดยกเลิกไปนำแหน่ก็มีเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะเฮาก็เข้าใจเพิ่นอยู่ดอกเนาะเฮาบ่ได้ลงคลิปที่แบบว่า ไปหม้องหั้นหม้องนี้หั้นนะถ่ายแต่หม้องเก่าๆเพิ่นอาจจะแบบ <laughs> เบื่อก็เข้าใจอยู่ดอกเนาะ
เบื่อ สนเนี่ยพี่น้องเอ้ย
แม่น
ส่วนมาอยู่บ้านมันก็คือเว้าแหละมันบ่มีต้นทุนก็
ถูๆไถๆไปว่าซั่นซะแล้วอีก
อืม คันสิถิ่มทางนี้ไปเอาทางนั้นก็ได้อยู่แต่ว่ามันก็ ลูกก็บ่ทันใหญ่แน่ยาก ในการเดินทางแม่เพิ่นก็ห่างไกลบ่ค่อยคือเก่า
อืม
มื้อนี้ผัดข้าวพี่น้องเนี่ย
สวัสดีท่านผู้ชม
นี่อันนี้เตรียมมาขนข้าวบ่ได้เข้าโรงเรียนขนข้าว กินข้าวที่ทำหน่อยพา
สิมาสรุปให้เบิ่งว่าปีนี้ได้ข้าวน้อยเท่าไหร่นะจบแล้ว
ผัดข้าว อืม ลูกชายมาซอยขนผู้เด็กผู้น้อยกันว่ากันไป บ่ได้บังคับหรอกพี่น้องให้เพิ่นซอย ซอยได้เท่าที่เพิ่นซอยรถพัดอ่าของพี่น้องฝั่งกัมพูเชียเนาะนี่ ซื้อมาจากกัมพูเชีย เป็นของลูก จักยี่ห้อซังได้อ่านบ่ค่อยได้ <laughs> เป็นภาษาบ้านเพิ่น แต่ตอนนี้ <laughs> รื้อออกก่อนเพราะว่าน็อตที่เขาเชื่อมมามันบ่ค่อยดีนะถ้าแต้มเอานิดเดียวมันหลุด ลุงเพิ่นว่าถ้าไฟฟ้าเข้าบ้านนี่นี่ไฟฟ้าเข้านี่ เพิ่นจั่งสิมาแต้มใหม่ ก็เลยเอาลวดมัดไปก่อน เขาปีนี้ก็หลาย กว่าปีเก่าวะหรือว่าเขาปีเก่าแหละเพราะว่าปีเก่าปีก่อนน่ะว่าแม่กองแต่อยู่นี่กองเดียวเนาะ แล้วก็กับข้างในแต่ปีนี้กองสามบอน <laughs> กองพิษสูตรพี่น้องก็เลย ย่างไกลแหน่พุ่นน่ะ มาผัดอยู่พี่ ผัดเพื่อให้มันลงขุมหม้องหันพอได้กินเฮ็ดเพื่อ แต่ว่าบัดโตในเหล่านี่ สิผัดลงไปใส่ทุ่งนาเด้อ ให้มันไปไปทุ่งนาซะเพราะว่าคันเสียมาไว้หม้องเก่าหลายนี่ทางรถเขาเที่ยว เวลา พี่น้องเพิ่นใส่รถไถนามันลำบาก บ่แม็กต้องมานั่ง ควัดออกอีกก็ได้ว่าเสียมัน ย้ายรถมาลงทุ่งนาแถวๆนี้ได้นี่พัดไปพุ่นรถ ให้มันจบไปมันจะได้สบาย หากันพี่น้องบ่ได้จ้างเป็นพี่เป็นน้องตัวเอง สิเฮ็ดอาหารเมนู ให้เพิ่นมื้อนี้คือเป็ดสองตัววะเพิ่นมาซอย มี <laughs> มีเป็ดแหน่ก็มีไก่แต่ว่า <laughs> เอาเป็ดไปดีกว่าเพราะว่าไก่มันหากินง่ายเป็ดนี่ ขี้คร้านเกลือเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นได้กินอิ่มอยู่ กินอิ่มอยู่ดีอยู่เพราะว่ามีข้าวในนาแต่ว่าถ้าเบิดข้าวไปแล้ว สน ต้องมานั่งเกลือทุกมื้อทุกวันบ่คือไก่นะบางทีก็ยามแลงจั่งมาให้ก็ได้เทื่อเดียว ความพาไปได้นิดเดียวพี่น้อง ก็ได้พักเบรกกินข้าวก่อนตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงปลายแปดโมง ได้ไปเรื่อยๆเจ็ดแปดสอบ
อยากไปหากูแม้เราอู่มันบินมันดันเนาะ แล้วตี
เดี๋ยวกินข้าวได้ก็ต่ออีกคนเดิมมาหลายแล้ว เมื่อกี้มีแต่สองคนโอ้ยัดบ่ทัน อันนั้นท่านสมบัติ มาแต่เมืองเก่า <laughs> เอากินกินกิน เด้สมาชิก
จบคลิปพอแล้ว
อันนั้นสบายดีท่านผู้ชมนะ
สบายดีทำส้ม
ซอยพอให้เด้อมื้อนี้เด้อ
มาจัง มายัง
มาบ้านไต
มาเฮ็ดจัง
มาลิ้น
อาจะบ่ได้มาซอยข่อยซะบ่
อืม
ตาย หรือว่าจะสิมาขนผัดข้าวผัดหยัง
เขาเบิ่ง
มาเบิ่งอย่างเดียว คักเนาะ หรือว่าสิมาซอยเนี่ย
ลิ้นน้ำเบิ่งน้ำ
อันนี้ก็
กินหมักอื้อ
บ่ได้มาซอยหรอก มาถ่ายคลิป
มาถ่ายคลิป คือเขาจะเก็บเขาอยู่บอนนี่เนาะ เอาแพรยาง ปูแล้วก็เวลาฝนตกมากอะ เอาแพรล่างแพรยางปิดไป สมาชิกจากพี่น้องบ้านเฮานี่แหละเนาะ มาซอยกัน ก็คือ เกี่ยวแล้วนั่งก็จะหอบมาไว้นี่เนาะ นี่
สบายดีพี่พ่อแม่พี่น้อง เมื่อย มื้อนี้ใส่งบ ปีนี้ถือว่าใส่งบประมาณหลายได้เนี่ย
ผ้ายางสี่
ไปย่างที่พื้นพื้นเท่าไหร่ไปย่าง
ผืนละแปดสิบห้าพันกีบ
นี่ขนาดประมาณสี่คูณหก
สี่คูณหก
จักพื้นสี่
สี่ผืน
แล้วก็หลังคาอีกหลังคาเนี่ยแบบว่าสี่คูณหกคือกัน
แมนผู้ดีเป็นหาพื้น น้ำมันอีกปีนี้ก็ใส่งบหลาย
กระสอบอีกจักจักสอบ
กระสอบเอ่อหกหกสิบห้าสอบสอบละสองพันกีบ
ก็คือกระสอบสีโปรแมนอันน่ะ
กาหมดแดง
ลักเอ่อขั้นกลางหมดแดงคือของพี่น้องฝั่งไทยมันสิตกอยู่ที่ประมาณห้าพันกีบเนาะ
อืมเราก็เลยเอาแบบอันนี้ไปก่อนเพราะว่า
สอบหนึ่ง อันนี้สอบถูกอันนี้ให้พี่น้องเบิ่งในที่กระสอบสอบสีเหลือง
สอบสีเหลืองๆถ้าเป็นกระสอบที่ เป็นสีเขียวกาหมดแดงค่ะ จะราคาห้าพันกีบเนาะแต่ว่านั่งเอาแบบนี้ไปก่อนเพราะว่า บ่ได้ใส่กระสอบไว้นะย้านข้าวมันออก หน่อ พอพัดแล้วก็สิไปเทใส่ เหล้าไว้เนาะเพื่อบ่ให้ข้าวมันชื้นมันอับ ถ้าข้าวมันชื้นมันอับแล้วมันอยู่ในกระสอบเพราะว่าปีนี้ฝนก็ตกแรงหั้นนะ นี่ก็ข้าวแห้งแหน่บ่แห้งแหน่ปนๆกันไป
คือเขาปีนี้เนาะปีกายเฮาใส่เขา
ข้าวแดง
เขาแดงแน่เขาขาวแน่เนาะ
ข้าวดอแน่ปีนี้ก็คือใส่สองแบบ
ใส่แต่เขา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 ขาวอย่างเดียวแม่นเนาะปีนี้
ข้าวขาวกับข้าวดอ ข้าวดอนี่ดำประมาณสองเดือนก็ได้เกี่ยวเนาะแต่ว่าข้าวขาวนี่ประมาณสองเดือนหน่อยๆก็ได้เกี่ยวคือกัน
ปีปีปีที่แล้วได้จักสอบรวมเบิดหกสิบ
ปีที่แล้วได้เจ็ดสิบเอ็ดบ่
เจ็ดสิบเอ็ดก็คือเฮาใส่ปุ๋ยประมาณสอบหนึงคือกันเนาะปีที่แล้วเนาะ
อือ
แต่ว่าปีนี้เนี่ยก็ปุ๋ยสอบหนึ่ง แต่ว่า <laughs> ขิงว่านี่ ว่าแม่ปลูก
ขี้งัวหลายขี้ไก่ก็หลายแต่ว่า
ปลูกไข่หนึ่งนี่ประมาณอาทิตย์ปลาย เฉพาะไร่หนึ่งในไร่นี้น้อยนะอาทิตย์ปลายจะได้ง่าย เก็บสองบอนพี่น้อง
แต่ว่าข้าวปีนี้ก็งามงามแต่แต่มาเสียตรงที่ว่าข้าวมันลีบเนาะเนื่องจากว่าตอนที่ข้าวออกฮวงหั้นฝนตกห่ำตลอดหั้นนะมันก็พัดเอาเกสรข้าวออกเลยเฮ็ดให้ข้าวลีบหลายเนาะมาลุ้นกันว่าปีนี้สิได้น้อยหรือได้หลายกว่า
อันนี้เก็บความเอง จะได้จักสอบ
กว่าปีกายเนาะ เนาะพี่น้องมาสอบถามราคาข้าวตามที่พอเคยได้เห็นเพิ่นขายเพราะข้าวใหม่ที่ปั้นออกมาแล้วแบบนี้ข้าวเปียกๆข้าวเปลือกนี่เขาขายราคาเท่าไหร่
ผู้ปัญหา
บัดข้าวบัดข้าวสารเด้
ข้าวสารกิโลหนึ่งสิบสองพันของเก่า
โอ้ข้าวสารราคาสิบสองพันกีบเนาะเป็นเงินบาทนี่ก็ประมาณสามสิบปลายบาทบ่นั่งขาวๆเด้อเพราะว่าช่วงนี้เงินขึ้นเนาะ ก็คือแพงกว่าปีกายหลายเติบเนาะเพราะว่า อีสังก็ขึ้นนะเงินเฟ้อแห้งตอนนี้ เอาเงิน หนึ่งพัน บาทนี่ได้เงินกีบหกแสนห้าสิบพันกีบเลยได้พี่น้องเรื่องราคาทองคำหันอยู่ที่ยี่สิบสามล้าน ป้ายแล้วยี่สิบสามล้านกีบเนาะแบบเงินเฟ้อแห้ง
อืมไปบวกลบคูณหารเอาพี่น้อง
อยากได้อยากได้ก็คือสีบ่ได้แล้วตอนนี้แบบ เฮ้ยแพงหลาย เติมน้ำมันหมอหรือตามซื่อๆ
แต่ก่อนนี่ซื้อตอนนั้นจักจักล้าน สิบเจ็ดล้านตอนนี้บ่ได้เลยพี่น้องอยู่ที่ประมาณห้าสิบหรือหกสิบไปล้านนั่นรุ่นนี้
บ่แม่นสามสิบปลายแล้วบ่ นี่
สี่สี่สิบแล้ว
โอ้ ซื้อประมาณสี่ปีก่อนเนาะสิบเจ็ดล้านกีบพอตอนนี้สี่สิบ สี่สิบล้านกีบแล้ว
อันนี้ Made in Cambodia
มาจากกัมพูชา
ตรงนี้ยางไรเลยแปลนเลยนะเห็นบ่
ท้าวมังกรก็ซอยพอค้นเขาเนาะตอนนี้
ยางเวียนตั้งนั้น เพราะว่ามันมีคุ้มอยู่ทำไมห้องไปยาพยา
ปีนี้ก็ใหญ่กว่าปีกายหลายเติบ ซอยเวียกแหละหลายแน่เนาะเวลาไปส่งครีมก็ ให้เพิ่นขับเรือให้ขี่ ไปเป็นหมู่แม่
เดี๋ยวมันทำมันแตก โอ้ยหอมเลย
คือตอนนี้พัดแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เขาปีนี้ก็คือแบบรีบแห้งรีบร้ายบ่เปิด รีบบ่ร้าย กลัวรีบร้ายเลยปีนี้ตอนเกี่ยว
เปิดมาอีก
คือเขาปีนี้ก็คือได้น้อยกว่าปีกายเนาะพี่น้อง ได้หกสิบเอ็ดสอบ คือว่าแหละหน้าเฮาน้อยเดียว
มีแต่สามตัว
เออมันอยู่นี่แหละ เอ้า เออเดี๋ยวตัวนึง เอามาพี่ตัวนึงก่อน เออจะเป็ดก่อนพี่น้องเลย แล้วอีกตัวนึง เอาไม้อะไร อันนั้นที่ทับข้อมันเอาที่ทำเลย เออเอา อืม จับขามันตีจับขามันตี เออ เดี๋ยวตัวนึงอยู่เนาะโอเค ระวังอย่าไปปล่อยนะ เป็ดสองตัวพี่น้องเลย ตัวใหญ่เป็ดปีกาย มาถึงปีแล้วเนาะ ที่เขาเอามาให้
เดี๋ยวพ่อบอกไอ้ก่อน
โอ้แหละ
ไปเจอ
พี่ ในเรื่องอยู่แล้วจะสิ
มันพวกมาอีมนี่นะบางมีเขาเมื่อกี้นี่นะ
ช่างก็ตามเด้อ
เขาเท่าไหร่หน่อยหน่อยเป็ดนี่แหละไปกิน
อะไรเสียเสียแปลกเสียใจชนะแต่สองตัว
เอามาอีกไทยบอกว่า
เรือสองตัว
ไปที่
ไอ้แกกินข้าวน้ำกัน
ไปแกกินเขาก็ไป
ไปพอประกอบ ไอ้เพิ่นมายามพี่น้องนี่ คนบ้านดอนที่แต่วันนี้
มายามแต่เขาขึ้นเรา เขาขึ้นเราก็มายาม
ไปไปไป ทางนี้ตำหงเขาอันไหนกินถาไปที่เพี้ยน กล้วยเออสักกล้วยกินไม่ได้สบายไปบ้ง เดี๋ยวเดี๋ยวได้เป็ดน่ะ ไปเกิดเปิ้น ฮะ
เดี๋ยวพวกเขาก้อนเขาไปดอก
เอาสักกล้วยกินไม่ได้สบาย พิษกินได้อยู่วะ เอาพิษพิษคือกันสบายพิษวะ
ถามมาพิษว่าบ่พิษบ่พิษหรอก
ไปไปไปส วง ไปนะอืม สองตัวพอได้อุตสาหเหตุเผื่อ อืม ไปไป ไปเก๊กขับรถไปไป
เขากินได้ไม่ได้เดี๋ยวเขากินไหนก็ลงเรือใหม่
ฮะกี่ใช้ประตาสิเบิดกันอยู่บ่คนบ่ดีหลาย
โอ้ยสองเบิดอยู่เบิดอยู่หรอกมีแต่ขว
สองผ้าดิพอเฒ่ากินหน้าตาง
เขากินแต่พวกเขา
โอ้ อันนี้ผ้าไปรุ่น
ผ้าผ้าพอเฒ่ากินตางเข้ามา
ยับไปยับไปใช่คนเถามา
ไม่รู้
คนเฒ่าถาก่อน คนให้คนกินก่อนเขา
คนเฒ่ากินหลัง เฒ่ากินนังเรือคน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 
เขาว่าเอาออกจากกระทะนั่นดีกว่ามันยังจะสิเบิดกันเนาะ เบิดอยู่บ่
เจ็ดสองขาที่
ขโมยพี่แอมหน่อยมานั่งหาพี่
คนเฒ่าไปกินที่รวม
กันให้เราถ่ายอยู่
นี่มันมันจะจะกินน้ำกันหรอ
เออ
เอาต้มนี่ให้เพิ่มติดตักต้มให้
อืมอย่ามาอย่ามา ไอ้แกได้บ่กินเนาะ
สู้เด้
พิษไม่กินบ่ได้บ่
สู้กินรถเขาอ่ะสู้
บ้งแม่เด้อนั่นน่ะ
บ้งบ้งบ่มาเอิ้นแล้ว
เอาพี่เป็นใจพี่เย็น
แซ่บพี่น้อง ทางหามเด้ กินใช่กินอยู่พดนะมีแม่บ่
ว่าอะไรนะพ่อเอ้ย
เดือดมันกำเนาะ
จากการทิพเขาลงไปซอยแม่ในที่ล่ะ
มาเด้อมาเด้อ
เขาที่หำ
เราไม่ได้หรอ
โอ้มีหัวป่น
เดือดแปลง ก้อยเป็ดพี่น้องแล้วก็ต้ม
มากินพี่แม่จะเอาอะไรกินพี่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 จะน้อยก็สู้ไล่สิ
ข้าหนึ่ง แซ่บบ่สนาง
ยังบ่ทันได้ซีม
พี่แต่นั่นมาพี่
ก็คือตัวนี้นี่ตัวตัวซุกเนาะเฮาเฮาใส่เดือดไปแล้วเฮาขัว
เป็นบ่ค่อยอยากปานใดกับเป็ด
อันนี้
ลงบวง
มันก็มีแต่นั่นแหละ
เอาไปเอาบวงมาอีกเลยลูกเอามาอีกสามสี่ขั้นเด้อ
พิเศษเอาตับไปให้เจ้าได้พอเลย
ก็ละกินเก่า
โอ้ยไปกินข้าวกันพี่น้อง
เกี่ยงวินลินพี่น้องเอ้ยจักว่าแสบบ่แสบ
เหลือแต่ไร่ถวย
สักพักหนึ่งนี่บ่ต้องหาหลังหรอกนะข่อยว่า
เอาไปหุ้มไปด้วยได้ แต่ตักกินไหม
น้ำยังไม่ได้ ไผ่เรื่องแกไม่ทำมากินเดี๋ยวน้ำหลังน้ำพริกว่า
ตั้งนี้ก็เหลือแต่น้ำพี่น้อง ตอนก็เกี่ยงแต่ยังบ่ทันอิ่มกันต้มมันแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บเข้าไปเป็น